ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาดูแลเขามาตั้งนานแล้วเวลาที่เขาอยากได้เงินเขาก็คิดถึงเรา ให้ความสำคัญที่สุดคือเราบอกว่าลูกค้าต้องอยู่ได้เราถึงจะอยู่ได้เราอยากเป็นบริษัทที่เป็น top of mind ของผู้ที่ต้องการใช้สินเชื่อ
ถ้าถามว่าธุรกิจประเภทไหนที่มีโอกาสเติบโตได้ไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรจะเป็นขาขึ้นก็มีโอกาสเติบโตจะเป็นขาลงก็ยังมีโอกาสเติบโตหนึ่งในนั้นนะครับคือหุ้นกลุ่มผู้ให้บริการสินเชื่อ ในวิกฤตโควิด -19 เราเห็นภาพชัดเจนเพราะว่าคนไทยเองนะครับก็เงินขาดมือนะฮะขาดสภาพคล่องบางส่วนเนี่ยหันไปพึ่งเงินกู้นอกระบบซึ่งงานเข้าเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยก็สูงในขณะเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าสู่วงจรหนี้นอกระบบนั้นยากเหมือนกันครับที่จะหลุดจากวงโคจรเหล่านั้นออกมานั่นก็เลยเป็นโอกาสสำหรับบรรดาผู้ประกอบการที่เขามีประสบการณ์มานานครับแล้วเขาเข้าใจหัวอกของคนกู้นะครับแล้วก็คนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะหนึ่งในบริษัทชั้นแนวหน้าของประเทศไทยนะครับก็คือบริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนตัวย่อคือ HENG HENG ชื่อเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วนะครับเติบโตก็จริงแต่การแข่งขันก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือว่าอะไรที่ทำให้ HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนนั้นก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นแนวหน้าของประเทศไทยและทำไมเขาถึงตั้งเป้าหมายว่าจะเติบโต1เท่าตัวในระยะเวลาอีก2ปีข้างหน้าทั้งในมุมของสาขาและก็มูลค่าของสินเชื่อด้วยนะครับวันนี้ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกชวนทุกท่านมาวิเคราะห์หาโอกาสกันครับ บริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายใหญ่ในภาคเหนือให้บริการผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่หลากหลายครอบคลุมทั้งสินเชื่อที่มีหลักประกันและไม่มีหลักประกันตอบโจทย์ความต้องการของคุณลูกค้าแต่ละท้องถิ่นภายใต้แบรนด์ HENG Leasing ครับมีสาขามากถึง 451 แห่งครอบคลุม 52 จังหวัดทั่วประเทศมีพนักงานมากกว่า 1,400 คนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะครับโดยวิสัยทัศน์คือผู้ให้บริการทางการเงินที่นิยมชมชอบของลูกค้าในแต่ละท้องถิ่นนั่นก็เลยทำให้บริษัท HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนสามารถปล่อยสินเชื่อรวมกันได้สูงถึง 8,419 ล้าน9แสนบาทผลประกอบการเองก็เติบโตก้าวกระโดดเช่นกันในปี 2511 มีรายได้ 1,238 ล้านบาทกำไรสุทธิ 151 ล้านบาทส่วนถ้าเป็นปี 2513 รายได้เพิ่มขึ้นเป็น 1,450 ล้านบาทกำไรสุทธิ 318 ล้านบาท ผลประกอบการทั้งในมุมของรายได้แล้วก็กำไรนั้นก็ถือว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกันครับ HENG Leasing นั้นเกิดจากการร่วมทุนของ 4 กลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ประกอบธุรกิจสินเชื่อในภาคเหนือในปี 2558 นะครับนั่นคือกลุ่มทวี HENG และกลุ่มพัฒนสินและภายหลังกลุ่มมิตรเอื้ออารีและกลุ่มสินปราณีก็เข้ามาร่วมทุนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีในปี 2559 เริ่มขยายสาขาไปยังภาคกลางและภาคตะวันตกหลังจากนั้น 1 ปีเร่งขยายสาขาไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนที่ปีที่ผ่านมา 2513 จะรุกตลาดตะวันออกและภาคใต้ครับ และล่าสุดมีการปรับโครงสร้างองค์กรเพื่อเตรียมเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย ข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือผลิตภัณฑ์สินเชื่อของเขามีเยอะมากตอบโจทย์ลูกค้าได้หลากหลายเลยครับ ในภาพใหญ่เน้น 3 ธุรกิจหลักๆคือ 1. ธุรกิจสินเชื่อที่มีหลักประกัน เช่น สินเชื่อเช่าซื้อรถมือ 2 สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สินเชื่อที่ดิน และสิ่งปลูกสร้างเป็นต้น 2. สินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน เช่น สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับที่มีทะเบียนรถเป็นหลักประกัน และสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์ และ 3. นายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิต
เราให้ลูกค้าเป็นคนเลือกว่าลูกค้าอยากได้เงินแค่ไหน เราบอกคนของเราเสมอว่าลูกค้าต้องการอะไร ถามความต้องการของลูกค้าให้เข้าใจแล้วก็แนะนำลูกค้าให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าบอกว่ามีรถคันนึงแล้วอยากได้เงิน อยากเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยนะคะ เราดูเลยค่ะว่ารายได้ของเขามีแค่ไหน ค่าใช้จ่ายของเขามีแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะลูกค้าจะมีเงินเหลือจะผ่อนเราสม่ำเสมอได้เท่าไหร่ แล้วเราก็เอาตัวเลขนี้หารกลับไปเลยค่ะว่าอยากได้เงินแค่นี้ต้องอยู่กับเรา7ปีนะ ลูกค้าโอเคไหม
การที่ทีมผู้บริหารเขาคิดอยู่เสมอว่าคุณลูกค้าต้องการอะไรจ่ายไหวหรือเปล่า ผมว่าในฐานะนักลงทุนนะ ผมคิดว่านี่คือเป็นประโยคที่สำคัญมากๆ เพราะธุรกิจนี้โอกาสเติบโตสูงครับ แต่การบริหารความเสี่ยงมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย และก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมแบรนด์ HENG ลีสซิ่งนั้นถึงอยู่ในใจของคุณลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้าในแถบภาคเหนือเนี่ยนะครับเขายึดหัวหาดเป็นที่เรียบร้อยละ แต่เมื่อไปดูไส้ในก็จะเห็นว่ารายได้ดอกเบี้ยของบริษัท HENG ลีสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชน เกือบจะทั้งหมดก็มาจากธุรกิจสินเชื่อที่มีหลักประกันครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของผู้ถือหุ้นใหญ่ แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมของคุณลูกค้าด้วยครับ
งั้นลูกค้าทุกรายเดินเข้ามาในสาขาของเรา หรือว่าการที่พนักงานเราออกไป marketing ไปเยี่ยมลูกค้านะต้องการใช้เงินไหมมีหลักประกันอะไรฉันมีอันนี้เธอใช้ได้ไหมฉันมีอันนี้เธอจะเอาไหมเนี่ยเราแทบจะไม่มีการปฏิเสธลูกค้าเลยค่ะ สมมติว่าลูกค้ามาถึงสาขานะคะแล้วก็พนักงานเราก็จะถามว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งไปทำนู่นทำนี่แล้วก็สาขาเราก็ถามว่าแล้วลูกค้ามีหลักประกันเป็นอะไรล่ะเขาก็จะบอกว่าเขามีรถนะมีรถรุ่นนี้หน้าตาอย่างนี้อายุรถประมาณนี้เนี่ยกู้ได้ไหมคำตอบของเราคือกู้ได้แล้วทีนี้อยากจะได้เท่าไหร่แล้วเราก็ดูเลยค่ะว่าลูกค้ากู้ในสัดส่วนนี้เนี่ยนะคะลูกค้าต้องผ่อนเท่าไหร่ถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากผ่อนสบายๆเดือนละ1,000 บาทเราบอกโอ้ถ้าผ่อนอย่างนี้เนี่ย10 ปีก็ยังไม่หมดเลยนะเราก็อาจจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็อาจจะไม่ไหวนะก็กู้น้อยหน่อยนะสมมติว่าตั้งใจมาอยากจะกู้ 50,000 ก็เอาไปสัก 30,000 สัก7 ปีก็ผ่อนหมดนะแล้วก็เดี๋ยวผ่อนไปปลายทางเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายังอยากได้เงินเพิ่มก็ค่อยมา top up ขึ้นไปเราก็จะถามลูกค้าแล้วก็ความพอใจของลูกค้านะคะว่าพอไหวไหมก็เราก็จะพยายาม structure วงเงินให้ในที่สุดลูกค้าก็สบายใจแล้วถ้าเป็นลูกค้าเก่าของเราเนี่ยประวัติการชำระหนี้เขาดีมาอยู่แล้วหรือว่าพี่น้องเขาเป็นลูกค้าเก่าของเรานะคะสามารถพาเป็นคนพากันมากู้เราก็จะให้ความเชื่อถือกับลูกค้ามากขึ้น
นั่นคือสินเชื่อที่มีหลักประกันและก็เป็นธุรกิจหลักของ HENG นะครับเอามาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างคือสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันแบ่งเป็น2แบบครับ อย่างแรกคือสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่ไม่ใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาทั่วไปที่มีรายได้สม่ำเสมอมีเอกสารรับรองรายได้เช่นข้าราชการรัฐวิสาหกิจและพนักงานบริษัทเป็นต้น ส่วนที่2คือสินเชื่อ Nano Finance นะครับก็จะเหมาะกับรายย่อยที่อาจจะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะเอาเงินตรงนี้นะครับไปทำมาหาเลี้ยงชีพแต่ว่าโอเคเอาละรายได้อาจจะไม่แน่นอนแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเอกสารรับรองรายได้หรือไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ แต่จะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้ประกอบอาชีพที่มีหลักแหล่งแน่นอนมีหลักฐานและสถานประกอบอาชีพและมีรายได้จากการประกอบอาชีพที่ชัดเจนซึ่งบริษัทจะเข้าไปประเมินรายได้ตรวจสอบและก็ถ่ายภาพสถานที่ประกอบอาชีพเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบการพิจารณาสินเชื่อหรือว่าเป็นผู้ที่มีเอกสารรับรองการทำอาชีพเช่นหนังสือรับรองการจดทะเบียนการค้าสมุดทะเบียนเกษตรกรเป็นต้นเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานประกอบการขอสินเชื่อครับ
เราก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ของเราเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตัวเองด้วยทุนของตัวเองเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการเริ่มต้นในการทำธุรกิจของลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้เขามีความคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาพิสูจน์ได้ว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้สักระยะหนึ่งมีความตั้งใจที่จะทำงานแล้วก็มีตัวตนที่แท้จริงเนี่ยนะคะเราก็ยินดีที่อยากจะสนับสนุนสินเชื่อเขาค่ะ
เห็นว่า HENG Leasing and Capital นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทที่สามารถเป็นที่พึ่งยามยากนะแล้วก็ช่วยต่อลมหายใจให้กับหลายชีวิตเลยทีเดียวนะครับเราเห็น2ธุรกิจแล้วนะครับมาดูธุรกิจที่3กันคือการเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิตครับปัจจุบันบริษัทเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยและนายหน้าประกันชีวิตให้กับบริษัทประกันชั้นแนวหน้าจำนวน6บริษัทมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเช่นประกันภัยรถยนต์ประกันภัยรถจักรยานยนต์ประกันภัยอุบัติเหตุประกันชีวิตเป็นต้นโดยจะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่านายหน้า ก็จะมีส่วนช่วยเสริมธุรกิจหลักได้เช่นเดียวกันตอนนี้เราเห็นภาพรวมของธุรกิจ HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนแล้วนะครับมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ นับตั้งแต่ก่อนวิกฤตโควิด -19 คนไทยจำนวนไม่น้อยครับมีปัญหาด้านการเงินเงินในขาดมือหมุนเงินไม่ทันแล้วก็ยังไม่นับด้วยนะครับว่าคนไทย60%เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงบริการสินเชื่อจากสถาบันการเงินได้ก็อาจจะต้องไปพึ่งพาเงินกู้นอกระบบแล้วปัญหาสังคมก็อาจจะตามมานั่นก็หมายความว่าพอเกิดวิกฤตโควิด -19 เราเห็นแผลเลยนะครับแผลทางเศรษฐกิจแผลทางการเงินของหลายๆครอบครัวว่าโอ้มันลึกขนาดนี้เลยแล้ว HENG Leasing Capital จำกัดมหาชนก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้ได้นะครับก็เป็นการให้โอกาสรายย่อยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับสามารถเข้าถึงสินเชื่อที่มีความเป็นธรรมได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะมีการลดการพึ่งพาเงินกู้นอกระบบได้อีกทางด้วยก็เท่ากับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาสังคมได้ทางอ้อมนะครับ
เราทำเป็นระบบมากขึ้นต้นทุนเราถูกกว่าแล้วก็บริการที่หลากหลายกว่าความตั้งใจในการทำธุรกิจแล้วก็เครือข่ายชื่อเสียงอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถดึงดูดให้ลูกค้าเปลี่ยนใจมาใช้ธุรกิจเราที่เป็นระบบมากขึ้นมาตรฐานบัญชีดีขึ้นวิธีคิดดอกเบี้ยที่ถูกต้องมีคนคอยกำกับว่าเราห้ามคิดดอกเบี้ยเกินแค่นู้นแค่นี้ ในขณะที่ถ้าเป็นกู้จากผู้ประกอบการท้องถิ่นก็ไม่มีใครดูแลเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่เราเชื่อว่าเมื่อพวกเราเติบโตขึ้นมีจำนวนผู้เล่นมากรายในระบบในการกำกับมากขึ้นก็จะทำให้ยิ่งมีตลาดกว้างใหญ่เพิ่มขึ้น
แม้ว่าธุรกิจนี้จะเติบโตอย่างมากก็จริงครับแต่ว่าการแข่งขันก็ดุเดือดไม่แพ้กันอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขาครับ
สิ่งที่ลูกค้าอยากได้ที่สุดนี่นะคะคือลูกค้าอยากได้เงินเยอะแล้วก็ลูกค้าอยากได้เร็วถ้าเราทำสองเรื่องนี้ได้พร้อมกันเราก็จะได้ลูกค้ารายนั้นลูกค้าเราคุยกับเราเยอะเราคุยกับลูกค้าเยอะแล้วก็ลูกค้าก็มีความมั่นใจและสบายใจแล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาได้ไปแล้วเขาก็สบายใจเพราะเขาผ่อนไหวเพราะว่าเวลาเราให้ยาวมากกว่าอย่างเป็นต้นซึ่งจากสถิติของเรานะคะเราพบว่าเมื่อลูกค้าสามารถผ่อนภายใต้ความตั้งใจที่เขาอยากจะผ่อนแปลว่าเขาคิดมาแล้วว่าเขาผ่อนได้แค่นี้ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่ดีเป็น NPL ต่ำกว่าลูกค้าทั่วๆไปเพราะฉะนั้นประสบการณ์ 20 กว่าปีของเราสั่งสอนให้เรารู้ว่าความยืดหยุ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราต้องรู้ว่าลูกค้าเราเนี่ยไหวแค่ไหน
อย่างที่2ครับกลุ่มผู้ถือหุ้นทั้ง4กลุ่มซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีประสบการณ์อย่างยาวนานในธุรกิจนี้นะครับมารวมกลุ่มกันแล้วก็มีส่วนที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้ HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนนั้นเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับการผนึกกำลังจุดแข็งของทั้ง4กลุ่มนี้น่าสนใจมากๆถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเลยนะครับเพราะว่าแต่ละกลุ่มพอมารวมกันเนี่ยครับฐานทุนก็แข็งแรงประสบการณ์ก็เยอะแถมฐานลูกค้าเนี่ยครับก็เยอะมากๆแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายพร้อมตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าได้ทุกรูปแบบครับ
เรามาจากลูกค้า4กลุ่มที่ทำต่างคนต่างทำมาแล้วก็มารวมกันฐานเงินก็รวบรวมกันมาอย่างเข้มแข็งเรามีฐานเงินวันนี้โดยที่เรายังไม่เข้าตลาดเนี่ยเราก็มีฐานเงินตั้ง 3,910 ล้านบาทกลับไปเทียบยอดขายต่อสาขาของเรากับคู่แข่งที่อยู่ในตลาดเราจะพบว่ายอดขายต่อสาขาของเราเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ที่สำคัญคือเรามองว่าลูกค้าตัวจริงลูกค้าเสียงจริงอยากได้อะไรเขาสามารถชำระหนี้เราได้เราก็สามารถให้สินเชื่อเขาได้ เวลาที่เรารวมตัวจาก4กลุ่มผู้บริษัทพนักงานสินเชื่อของเราก็ transfer เข้ามาเป็นพนักงานของ HENG ด้วยนะคะตัวผู้จัดการสาขาก็ดีตัวพนักงานเองก็ดีพวกนี้ค่ะจะเป็นคนที่ดูแลลูกค้ารักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกับเขาดูแลเขามาตั้งนานแล้วเวลาที่เขาอยากได้เงินเขาก็คิดถึงเราเวลาที่เพื่อนเขาอยากได้เงินเขาก็แนะนำมาหาเราโมเดลแบบนี้ค่ะจะทำให้เราสามารถเติบโตในภาคอื่นๆที่เรากำลังจะขยายสาขาต่อไปด้วยเช่นกันแล้วเราก็เน้นเรื่องคนในท้องถิ่นนั้นเรารับพนักงานในท้องถิ่นมาเป็นพนักงานสาขาค่ะเพื่อที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นพวกเดียวกันเขาเข้าใจกันว่าเฮ้ยตอนนี้เก็บเข้าไม่ได้ฝนตกน้ำมันท่วมนะเดือนนี้เราจ่ายไม่ได้นะไม่เป็นไรเดือนหน้าก็มาจ่ายเขาเรียกว่ามีความเป็นส่วนร่วมซึ่งกันและกัน
บริษัท HENG ลีสซิ่งแอนด์แคปิตอลจำกัดมหาชนนั้นมีอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจนะก็คือการเป็นพันธมิตรกับผู้ประกอบการเต็นท์รถมือ2นะฮะแล้วก็นายหน้าด้วยรวมกันทั้งหมดมากกว่า 5,100 รายน่าสนใจมากครับเพราะนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขานั้นเข้าใจความต้องการของคุณลูกค้าในระดับท้องถิ่นเลยนะครับว่าเขาต้องการอะไรรูปแบบไหนและที่สำคัญก็มีโอกาสสร้างยอดขายเพิ่มเติมร่วมกันอีกด้วยครับ
เต็นท์ก็คือโบรกเกอร์หรือว่าเป็นสาขาย่อยเป็นพนักงานขายของเราเพียงแต่ไม่รับเงินเดือนของเรารับคอมมิชชั่นทุกครั้งที่เขาจะขายรถเขาก็จะพาลูกค้าจูงมาหาที่สาขาว่าอ่ะกู้กับ HENG สิ HENG เขาดีนะ HENG เขาให้ดอกเบี้ยไม่แพงนะเขาให้เวลายาวนะแล้วก็เธอก็ไม่ต้องดาวเยอะนะเขาก็เชียร์เพราะเขาก็อยากขายรถ
ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ครับทางผู้บริหารนี่ก็ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะเติบโตต่อนะครับเตรียมเข้ามาระดมทุนอยู่ในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ และเมื่อได้รับเงินมาก็จะนำไปใช้หลากหลายด้านครับเช่นการขยายธุรกิจการให้บริการสินเชื่อขยายสาขารวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องเช่นธุรกิจนายหน้าประกันวินาศภัยและประกันชีวิตเป็นต้นและก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจถัดมาครับคือการชำระคืนเงินกู้บางส่วนจากสถาบันการเงินและที่สำคัญนะครับคือการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการให้บริการสินเชื่อของบริษัทให้มีความเป็นดิจิทัลมากยิ่งขึ้นครับ ที่น่าสนใจนะครับคือเป้าหมายในปี 2566 หรือว่าอีก 2 ปีนับจากนี้ไปเขามองเลยนะครับว่าจะขยายทั้งสาขาแล้วก็มูลค่าของพอร์ตสินเชื่อนั้นเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวครับ
เราโตเท่าตัวเท่าตัวมาตลอดตั้งแต่เราตั้งบริษัท HENG ลิสซิ่งนะคะเราเริ่มต้นที่150กว่าสาขาเองนะคะเมื่อ6ปีที่แล้วโตมาถึง450สาขาในวันนี้ภาคเหนือเราก็เบาๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราแน่นมากแล้วไปตรงไหนก็มีแต่ HENG แล้วนะคะ เราอยากให้คนของเราที่อยู่ในสาขาใหม่ๆของเราเนี่ยดูแลลูกค้าของเราเหมือนคนที่อยู่ทางภาคเหนือดูแลลูกค้าภาคเหนือของเราพนักงานต้องดูแลลูกค้าเหมือนเพื่อนสนิทมิตรสหายในท้องถิ่นของเขาแนะนำลูกค้าให้ดีว่าอยากได้อะไรถามความต้องการของลูกค้าให้ตรงจัดเงินของเราให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดมันจะทำให้ในที่สุดเนี่ยลูกค้าก็มีความสุขเราเองก็ได้ลูกค้าที่มีคุณภาพ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในภาพใหญ่ๆธุรกิจของ HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนยังมีโอกาสที่ไปต่อได้ความต้องการสินเชื่อยังคงมีอยู่นะครับในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยก็มีจุดแข็งทีมผู้บริหารก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายการรวมกลุ่มของผู้ถือหุ้นนะครับก็ถือว่าลงตัวมากๆเขายังเข้าใจความต้องการของคุณลูกค้าและมีผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายด้วย แต่การเติบโตเยอะขนาดนี้นะครับผมว่าในฐานะนักลงทุนเราต้องถามด้วยครับว่าแล้วการบริหารจัดการความเสี่ยงโดยเฉพาะ NPL มีแนวทางในการบริหารยังไงครับ
ถ้าเราสามารถกำหนดวงเงินให้เขาที่เหมาะสมกับที่เขาอยากได้เขาได้เงินไปแล้วเพียงพอกับการทำธุรกิจของเขานะคะหรือว่าไปจับจ่ายใช้สอยแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีเงินเหลือที่จะผ่อนเราแล้วก็ยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่งที่จะใช้ในชีวิตประจำวันเขาอย่างสะดวกสบายไม่ถึงกับกระเบียดกระเสียนมากนักนี่ก็จะทำให้เขามีความสุขในการชำระหนี้เราเป็นรายเดือน
โอเคในฐานะนักลงทุนนะผมว่าเราก็ต้องคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าสมมติคุณลูกค้าไม่สามารถจ่ายได้หรือเริ่มมีสัญญาณแล้วเนี่ยทางฝั่งของ HENG Leasing and Capital เขาทำยังไงครับ
เจ้าหน้าที่สินเชื่อของเรามีหน้าที่ต้องตามลูกค้าทุกเดือน เดือนที่1จ่ายปกติ เดือนที่2จ่ายปกติ เดือนที่3ทำท่าจะจ่ายไม่ค่อยได้กระท่อนกระแท่น เราก็ต้องถามเขาแล้วค่ะว่าเป็นปัญหาชั่วคราวหรือเป็นปัญหาอะไรเกิดขึ้น เขาคิดว่าเขาจะจ่ายไหวไหม ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยการติดตามทวงถามลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะจ่ายได้ แต่ถ้าจ่ายไปถึงจุดหนึ่งแล้วลูกค้าคิดว่าตัวเองจ่ายไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาคุยกับเรานะคะว่าจ่ายไม่ไหวแล้ว ตรงนี้จะทำยังไงได้ ถ้าจ่ายไม่ไหวก็บอกว่าจ่ายไม่ไหว คืนรถยึดรถแล้วก็เอารถไปขายทอดตลาดเงินขาดอยู่เท่าไหร่ก็มาเคลียร์กัน ก็ถามเลยค่ะว่าจะจ่ายได้แค่ไหน เช่นมาตรการโควิดเมื่อเมษาปีที่แล้ว เราก็ให้ลูกค้าจ่ายประมาณ 65% ของภาระที่เขาต้องจ่ายต่อเดือน คือลดภาระให้เขาไป 35 เดือนที่เหลือก็ค่อยไปเก็บเอาตอนท้ายๆของสัญญา ลูกค้าที่เป็นการเช่าซื้อ 6 เดือนแรกเลย ไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ย พอโควิดเฟส 1 ผ่านไปเฟส 2 ก็มาอีกในช่วงประมาณเดือนสิงหา ซึ่งเราเปิดโอกาสให้ลูกค้ามาคุยกับเราได้ตลอดเวลา บางครั้งนี่เรา offer ลูกค้าเลยค่ะว่าใครคิดว่าตัวเองมีปัญหา เราส่ง SMS ไปแล้วคิดว่ามีปัญหาตอบกลับเรามานะ ปรับโครงสร้างหนี้ให้ได้เลยนะไม่ต้องเป็นห่วงเราไม่ยึดรถอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
พอฟังแบบนี้แล้วก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะเท่ากับว่า HENG Leasing and Capital จำกัดมหาชนก็บริหารความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่การคัดเลือกคุณลูกค้าเข้าพอร์ตแล้วนะครับและยังไม่นับด้วยนะว่าเป็นธุรกิจน้ำดีที่ช่วยเหลือสังคมในทางอ้อมนะครับที่ไม่ให้คนนั้นต้องไปตกอยู่วงโคจรหนี้นอกระบบนะครับที่สำคัญก็มีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่มีความเป็นธรรมด้วยช่วยเหลือสังคมนะฮะแล้วก็มีโอกาสเติบโตสูงไปพร้อมกับความต้องการสินเชื่อที่ยังคงเพิ่มมากขึ้นจากวิกฤตโควิด -19 นะครับคนไหนก็ตามที่สนใจที่จะลงทุนอย่าลืมครับเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หนังสือชี้ชวนก่อนที่จะลงทุนอย่าลืมนะครับว่าเริ่มต้นวันนี้ดีที่สุดขอให้ท่านโชคดีและขอให้มีสภาพในการใช้ชีวิตนี่คือช่องถามอีกกับอิกกับผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ